สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมจะมาสุ่มกล่องรวม skin พิเศษนะซึ่งเราไม่ได้อยากได้ skin เราอยากได้กรอบโปรไฟล์ Valor Pass Season 7นะผมเลิกเล่นไปประมาณ3ปีเลยทำให้ผมไม่ได้เติม Valor Pass Season นั้นนะซึ่งกรอบมันสวยมากแล้วมันกลับมาผมก็เลยจะกลับมาเปิดนะ ผมจะเปิดทีละ5กล่องไปเรื่อยๆนะเพราะผมเคยเปิดกล่องขององค์เมลจิเปิดทีละ5แล้วมันได้กรอบง่ายนะก็เลยเผื่อดวงจะดีมั่งแต่จริงๆคืองบแนวนี้ที่เตรียมไปอ่ะ คือไม่ได้เตรียมเพื่อจะเปิดให้ได้นะเตรียมเพื่อเปิดเอาเหรียญไปแลกนี่แหละคือมั่นใจว่ายังไงก็กรอบไม่น่าจะออกต้องเอาเหรียญไปแลกแน่นอนมันไม่น่าจะออกง่ายขนาดนั้น ตามที่คำนวณไปประมาณ 3,600 น่าจะได้นะมันใช้50เหรียญ rate drop 14.6% ผมเคยเปิดกล่องที่มันรวมกรอบโปรไฟล์แล้ว rate drop มันน้อยกว่านี้นะแล้วคือไม่มีอะไรการันตีแบบเปิดไปเรื่อยไม่มีของให้แบบเก็บสะสมให้แลกอ่ะ คือหมดไปหลายพันมากแล้วไม่ได้อะไรกลับมาเลยนะแต่กล่องเนี้ยคือรับประกันเลยว่าเปิดไปถึงจะหมดเยอะแต่ก็มีของติดไม้ติดมือกลับมาแน่นอนเพราะมันมีเหรียญแดงๆเนี่ยให้เอามาแลกเนี่ยเหรียญนักรบเนี่ยซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มมากเลยนะ คือเปิดไปหมดเยอะขนาดไหนยังไงก็มีของติดไม้ติดมือแน่นอน ผมเลยตัดสินใจที่จะ โอเคสุดท้ายถ้ามันคุ้มอย่างเงี้ยผมก็เลยเอาดีกว่า ตอนนี้ก็มีอยู่11เหรียญนะ12เหรียญแล้ว อ๋อรอบนี้ไม่ออกเลย ไปเรื่อยๆเลยนะ14เหรียญ15เหรียญ16เหรียญแล้วนะ ก็ถือว่าเรทไม่ได้แย่มากมายนะแถมมีการันตีให้เราแลกด้วยยังไงเราก็ได้แน่นอนนะกรอบแค่เราจะหมดกี่บาทอยู่ที่ว่าเราจะหมดกี่บาทแค่นั้นเองเราได้แน่นอน skin ออกโอ้ยไม่ได้อยากได้ skin นะคือขอเป็นเหรียญได้ไหมไม่ต้องการ skin เลยจริงๆ แบบเปลี่ยน skin สักเป็นเหรียญสัก5เหรียญ10เหรียญเงี้ยเอ้ยแต่เมื่อกี้มันให้แลกตั้ง10กว่าเหรียญอย่างเงี้ยโอ้โหน่าจะคุ้ม ไม่ได้อยากได้ skin เลย3เหรียญนะ เดี๋ยวหมดรอบนี้เดี๋ยวผมจะเติมเพิ่มอีกพันบาทไม่รู้กี่คูปองนะได้ประมาณ 1,100 1,200 ประมาณนั้น ว่าเตรียมใจอยู่แล้วแหละว่ากล่องนี้ยังไงกว่าจะได้กรอบ กว่าจะได้เหรียญครบไปแลกกรอบนี่คือน่าจะหมดหลายพันอยู่ แต่ว่ากรอบมันสวยนะ ผมดันเลิกเล่นไปช่วงนั้นพอดีดิผมเลยไม่ได้เติม โอเค เดี๋ยวผมไปเติมเพิ่มอีก1,000นะ เติมมาเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เรามี 25 เหรียญนะ ผ่านไปครึ่งทาง เหมือนว่าจะหมดน้อยกว่าที่คิดนะ เรากำหนดไว้งบไว้ตั้ง 3,600 แต่ว่าหมดไปพันกว่าๆนี่คือได้มาครึ่งทางแล้ว อาจจะหมดแค่ 2,000 เริ่มไม่ค่อยออกแล้ว 3 เหรียญโอเค ได้อยู่นะ ขอแจ็คพอต 50 เหรียญ อ้าว โอ้โห skin นะ ไม่ได้อยากได้ skin เลย ขอเป็นเหรียญพอ ขอเป็นเหรียญ จะได้หมดงบไม่เยอะนะ โอเค 36 เหรียญแล้วนะ ขาดแค่ 14 เหรียญ คิดว่าคงจะหมดไม่ถึง 3,000 นะ น่าจะ หมดรอบนี้แล้วเติมเพิ่มอีกสักนิดหน่อย ก็น่าจะเพียงพอที่จะแลกกรอบได้แล้วแหละ ใกล้แล้วนะ เฮ้ย 70 เพชร skin ซ้ำปะเนี่ย เดี๋ยวหมดรอบนี้เติมเพิ่มอีกสัก 300 น่าจะได้แล้วมั้ง โอเค เหรียญไม่ออกเลยนะ 8 กล่องเมื่อกี้ ตอนนี้มี 43 เหรียญแล้วนะ ขาดแค่ 7 เหรียญ 7 เหรียญเท่านั้นเราจะได้ แลกกรอบโปรไฟล์วิบวับ Valor Pass ซีซั่น7นะ โอเค ผมเติมเพิ่มมา 300 แล้วนะ เดี๋ยวเรามาเปิดต่อกันเลย คือถ้าผมเล่นอยู่แล้วผมเติมเอากรอบตอนซีซั่น7ก็มันก็หมดประมาณนี้นะ ประมาณ 2,000 3,000 ประมาณนี้แหละ 49 เหรียญขาดเหรียญเดียวนะ ขอเปิดทีละกล่องก็แล้วกัน น่าจะได้เพียงพออยู่แหละ 220 กว่าคูปอง เพชร โอ้โห ชิ้นส่วน เอ้ย กล่องอันสุดท้ายมันดูยากจังเลย เพชร <laughs> เอาแล้วไง กล่องอาถรรพ์ กล่องอาถรรพ์ปะเนี่ย เหรียญสุดท้าย มาอีกที เพชร โอ้โห โอเค ได้มาแล้วนะ 50 เหรียญครบแล้ว เราก็แลกกันเลยกรอบ Valor Pass ซีซั่น7นะ เป็นกรอบที่ผมชอบที่สุดเลยอยากได้มาก สำหรับผมผมมองว่าซีซั่น7กับซีซั่น6สวยมากนะ แต่ผมชอบของซีซั่น7มากกว่า หมดครั้งนี้สุ่มไป 2,300 บาท ได้กรอบมาวิวับมากรอบหนึ่งของซีซั่น7บวกกับ skin อีก 2 ตัวนะ เป็นบัตเตอร์ฟลายกับ ลินดิส โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ